ขอถ่ายน้ำมนต์เด้อขอให้ติดเด้อขอให้ติดเด้อ นี่ครับ น้ำวน ในวังนาคินทร์อิรวดีนะครับ จะหมุนสวนทางกันแต่ละจุดเนี่ยจะเป็นเฟืองคล้ายๆเลข8นะครับ อุ้ยแรงมากวันนี้วนแรงมาก น้ำมนต์เหล่านี้เกิดจาก นิมิตก่อนนะครับ ก่อนที่จะวนตลอดกาลนะครับ เมื่อก่อนมัน ก็ไม่ได้วนหรอกครับ พอ องค์พญาศรีสุโธท่าน นิมิต ขอให้ลั่นวาจาให้ประตูวังนาคินเปิด แล้วก็ให้ ท่านไหว้วานให้องค์สัตนาคนาคาทั้งเจ็ดแห่งนครพนมนะครับ มาวนน้ำ เนี่ยมันเกิดอัศจรรย์ปรากฏน้ำมันก็วนขึ้นมาจริงๆครับ แล้วมันจะหมุนทวนกันตลอดนะครับ แต่ว่านานๆจะถ่ายได้สักครั้งหนึ่ง เพราะประจำถ้าถ่ายแล้วจะเป็นน้ำนิ่งหมดครับ